หิมะตกปล่อยๆค่ะ ข้างนอกเพื่อนๆดูสินะ เข้าหน้าหนาว เข้าหน้าร้อนแล้วหิมะก็ยังตกไหมคะนั่น น่าเบื่อมากเลย รู้สึกว่า winter ปีนี้จะยาวนานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนาะ เป็นแฟลตเล็กๆค่ะเพื่อนๆ อีกไม่นานมาดามนุชก็จะย้ายจากที่นี่ไปแล้วนะคะ เพราะว่าคุณสาก็ไม่อยู่แล้ว ไม่สามารถที่อยู่คนเดียวได้นะคะ เพราะว่ามันคงจะใช้เงินเยอะเนาะ เรายังเป็นเด็กนักเรียนอยู่ คงต้องย้ายแหละค่ะเพื่อนๆ ย้ายแล้วมันคงจะมีอะไรที่เป็น memory ที่ทำให้เราคิดถึงได้อีกนานนะ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะเพื่อนๆ อยู่นี่ต่อเราก็ไม่สามารถที่จะต้องอยู่ในความทรงจำอะ เพราะว่ามาดามนุชเป็นคนที่ว่า เป็นอะไรที่มีความทรงจำที่ยาวนาน ไม่ใช่ว่าย้ายออกไปแล้วเราจะลืมความทรงจำนี้นะคะ แต่มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ ดูสินะคะเนี่ย ถ้าหากเป็นหน้าร้อนคุณสาก็จะปลูกต้นไม้ไว้รอบระเบียงนี่เต็มหมดนะ ถ้าเป็นเพื่อนเก่าๆก็จะเห็นว่ามาดามนุชเดินเก็บมะเขือเทศนะคะ เตรียมย้ายแล้วค่ะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะเพื่อนๆ เราจะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ้านก็รกๆนะ แต่ที่ถ่ายคลิปเอาไว้คือว่า เก็บเอาไว้ดูนะคะเนาะ เก็บเอาไว้ความทรงจำ นี่ก็คือรูปพลสาค่ะ ให้ชาลามิน ขออนุญาตนะที่รัก เป็นแฟลตเล็กๆค่ะ มาดามนุชไม่ได้ร่ำรวยอะไร อยู่กับความพอเพียง มีแค่นี้ค่ะ เนาะ เรามาก็มาแต่ตัว ที่ถ่ายนี้ไม่ได้อวดรวยนะคะ เป็นแฟลตเล็กๆนะคะสามห้องนอน ก็ห้องนอนก็มีห้องเดียวนะคะ แต่ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องเป็นออฟฟิศนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่อยากถ่ายเอาไว้ดูดูเวลาที่เราอยู่คนเดียว เก็บความทรงจำนี้เอาไว้นะคะเพื่อนๆเนาะที่ถ่ายไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะ ถ่ายเพราะว่าเมื่อเราไม่รู้ว่า มาดามนุชไม่รู้ว่าจะย้ายออกเมื่อไหร่นะคะ ก็เลยถ่ายเอาไว้ดูก็เลยอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆดูไปด้วยนะคะ มีแค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะเนาะ ชีวิตคนเราก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย เรามาแต่ตัว ทุกคนมาสร้างเอาข้างหน้าด้วยกันทั้งนั้น ดูสิคะทุกคนหิมะตก คิดว่ามาดามนุชคงไม่ได้อยู่ที่นี่นานหรอกค่ะ คงต้องย้าย คงต้องย้ายค่ะ ก็เลยอยากจะถ่ายเอาไว้ดูนะคะ มันก็โอเคนะสองคนตายายว่าไปแล้วเนาะ มันไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย มันโอเคเลยล่ะค่ะเนาะ โอเคมากๆเลยสำหรับมาดาม ที่ประทับใจก็มีที่นึ่งข้าวเหนียวนะทุกคน ขอโทษนะคะ กล้องอาจจะหมุนไปหมุนมา โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรมากมายแค่ มาดามนุชจะถ่ายเอาภาพบ้านเอาไว้เอาไว้ดูนะคะ ไม่เคยถ่ายเต็มขนาดนี้ เป็นการเปิดบ้านของมาดามจนๆคนหนึ่งนะคะ เก็บไว้ดูเองนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามา ชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย